ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมช่อง MUYKEEKKY แล้ววันนี้ผมมาต่อจาก EP ที่แล้วที่เราค้างเอาไว้นะครับ ก็คือผมจะทำฟาร์มอะไรนะ ฟาร์มเหล็กให้มันเสร็จเนาะ ก็ตอนนี้ก็มีพวกชาวบ้านมากันเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ ชาวบ้านเกิดกันแบบว่า คือเอาให้มันครบทุกคนนะครับ คือผมจะต้องทำให้ชาวบ้านเนี่ย มี 20 คนให้ได้เนาะ คือตอนนี้ผมก็ต้องไปหาเหล็ก เอ้ยไม่ใช่ หาอะไรวะ โอ้ สมอง ไปหาหินมาทำให้มันครบอะครับ เดี๋ยวนะ โอเค อุ้ย จะครบแล้วนี่ เหลืออีกไม่กี่เตียงเอง โอเค นอนด้วย เดี๋ยวต้องทำหินก่อน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมสามารถที่จะขุดหินโดยใช้ลาวาตรงนั้นได้ใช่ไหม เออว่ะ แล้วเราขุดหินโดยใช้ลาวาก็ได้นี่ว่ะ สักอย่างนี้ ได้ปะวะ อย่างนี้ใช่ไหม ทำไปก่อนแล้วกัน จะได้ไม่ต้องลงไปขุดหินนะครับ เรามีลาวาแล้วเราก็ โอ้ย หิว คือฟาร์มเหล็กนี่ก็คือผมทำให้มันแค่ใช้ได้ก็พอนะครับ ก็จำไม่ได้แล้วว่าอย่างนี้มันจะได้หรือเปล่า แต่ว่าน่าจะได้แล้วมั้งโอเค เฮ้ย อ๋อ ได้อยู่ อุ้ย ชิลเลยดิอย่างนี้ โอเค ได้มาประมาณนี้ เอามาต่อเพิ่มเลย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว โอเค โอเค ไม่ปีนนะ ไม่มีคนปีนขึ้นมาใช่ไหม โอเค ประมาณนี้เนาะ โอเค โอ้โหย อ้าวแมงมุมอยู่ไหนหมดเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยหมาซอมบี้ คือจะ โอ้ เสียดายเนาะหมาซอมบี้ โอ้โห หายากมากนะ ไม่เป็นไร โอเค 60ครับได้8โอเค หมดเลยแล้วกัน โอเค 20บอกอาชีพ 20 พอดี ไม่พอดีอ่ะ เกินมาด้วย ไม่เป็นไร ช่างมัน 1 2 3 4 โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค เรามีบล็อกอาชีพ 20 ละ ปลูกก่อน ปลูกต้นไม้ก่อน ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ บล็อกอาชีพ 20 ตอนนี้ก็เหลือแค่ ทำให้ชาวบ้านเขาแบบว่า ยังไง ทำให้ชาวบ้านแบบว่า มีครบจำนวนเนาะ ฮะ โอเค โอ้ย เกิดบนนี้เลยเหรอ อุ้ย อยากได้ melon seed ว่ะ อยากได้ melon seed อะทำไง ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยหาแล้วกัน melon seed อะ อย่าเพิ่ง เฮ้ย มันตียังไงวะ เฮ้ย เฮ้ยมันใช้ยังไงวะเนี่ย โอเค เรียกได้ว่าจัดการไปเลยนะครับ เขาไม่รู้หรอกไอ้พวกเนี้ย มั้ง นี่ไงมันไม่เห็น มานี่มานี่ เอ้า เฮ้ยนี่ไงมาแล้ว อยู่นี่ไป ไอรอนโกเลมก็ให้เขาอยู่แถวนี้ไปก่อน แบ่งอีกสักครึ่งนึงแล้วกันอ่ะ โอเค โอ้ shit เยี่ยม โอเคผมก็ต้องทำให้ไอรอนโกเลมไม่เกิดตรง รอบบ้านนะ รอบที่ที่มันอยู่เนาะ โดยการเราจะ ถางป่าให้หมด เดี๋ยวรอให้ แมงมุมเกิดแล้วกัน ไม่รู้มันจะเกิดให้ผมวะ หุ้ยมีแม่มดไปแล้วกู ไม่ยุ่งครับไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่งอันตรายอันตรายมากอันตรายมากแม่มดเนี่ย โอเคประมาณนี้ แล้วทีนี้ก็รอมันโตนะครับผมอาจจะ FK หรือไม่ก็ หาตัดนู่นตัดนี่ไปก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจากรอ นี่โตกันหมดแล้ว โอเคเรียบร้อย จะได้มีของกิน แล้วก็ตัดไม้ไปด้วย ตัดไม้ตรงนี้เนาะ โอเค อุ้ยมันหายไปเร็วมากเลยนะต้นไม้ จริงๆมันเหมือนจะวางเตียงให้มันพอดีเป๊ะกับช่องน้ำได้นะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยใช่ปะ แล้วก็ ถ้าเราวางน้ำอย่างเงี้ย แล้วก็ให้โกเลมมันโดนตรงนี้ได้ไหม ไม่รู้ทำไปก่อน เดี๋ยวผมว่าจะ FK ไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่า ฟาร์มเรามัน iron golem มันเกิดได้ไหม โอเคครับ หลังจากที่ผม AFK มาเป็นเวลา เขาเรียกว่าอะไร ระยะเวลาหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ iron golem ยังไม่เกิดเนาะ ไม่รู้ว่ามันยังทำได้อยู่ไหมนะครับ ไม่ได้นานแล้วคือแบบ ไม่แน่ใจเลยอะคือมันไม่เกิดเนี่ย ประเด็นคือมันไม่เกิดเนี่ย ขอดูข้อมูลอีกทีนึง ไม่เกิด โอ้ นี่ไงเกิดแล้ว อุ้ย พี่ชาย พี่เกิดแล้วเหรอ เยี่ยมดิอย่างงี้ เยี่ยมไปเลย โอ้ ดีใจนะ รู้สึกเหมือนจะดีใจที่เกิดขึ้นมาเนาะ โอเค เดี๋ยวผมว่า ฟาร์มเหล็กมันก็น่าจะใกล้ได้แล้วแหละ เดี๋ยวเป็น EP หน้าดีกว่าเนาะ มาดูฟาร์มเหล็กกันอีกรอบนะ ว่ามัน ต้องปรับตรงไหน ก็คือตอนนี้มันมั่วไปหมดละตอนนี้ เดี๋ยวผมค่อยมาปรับแล้วกันเนาะ